อ๋อสวัสดีครับวันนี้มาที่ จังหวัดเพชรบุรี ตรงนี้เรียกว่า ถ้ำเขาหลวง นี่ครับ ถ้ำเขาหลวง เพชรบุรี ตรงด้านนี้ จะเป็นทางเดินขึ้น เขาเรียกว่าทางลงถ้ำเขาหลวง แต่ทำไมมันเป็นทางเดินขึ้นไม่รู้ เดี๋ยว เราไปดูกันว่ามันขึ้นหรือลง โอเค มีป้ายบอกว่าเป็นทางลงถ้ำเขาหลวง เนี่ย แต่จริงๆมันเป็นบันไดเดินขึ้นนะ มันไม่ใช่เป็นทางลงหรือว่ามันขึ้นไปก่อนแล้วลงไปในถ้ำ เดี๋ยวไปดูกัน พอเดินขึ้นมาถึงทาง ข้างบนสุดแล้ว จริงๆก็เป็นทางลงถ้ำ นี่จะเป็นทางลง เข้าไปในถ้ำ โอ้ยบันไดชัน โน่น ข้างในถ้ำอยู่ในนู้น เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่าง ตรงนี้เป็นทางลงถ้ำนะครับ นู่น ข้างในเป็นถ้ำอากาศเย็นมาก เย็นไหม เย็น เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่า เดินลงมาถึง ในถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ เป็นอะไรอ่ะ จะมีแสงส่องลงมา จากข้างบน ส่องลงมาถึงในถ้ำแล้วก็มีปล่อง มีโขดหินตรงนี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูโขดหินตรงนี้อยู่ตรงกลางเลยที่แสงส่องลงมาจากข้างบนเนี่ย แสงส่องมาจากบนปากถ้ำนี่จะมีถ้ำมีปล่องอยู่ แล้วก็ส่องลงมา เดี๋ยวเราไปดูค้นหาที่ว่าหินก้อนนี้มันคืออะไร นี่คือ บริเวณ ถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อากาศเย็น เย็นมาก เดี๋ยวเราลงเข้าไปอีก ข้างในจะเป็น ห้องโถงใหญ่ แล้วก็จะมีปล่อง ที่เป็นเขาแล้วเป็นปล่องที่มีแสงส่องลงมา เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินลงตรงเนี้ย ตรงที่เราเห็นขาวๆใช่ไหมนะโอเคเดี๋ยวเดินลงไปดู นี่คือบริเวณในถ้ำ นี่บันไดที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นี้ พอเราเดินลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางด้านขวามือ ก็จะมี พระพุทธรูปที่เขามาตั้งไว้ แล้วก็มีพระองค์ใหญ่ นี่นะครับ ที่เห็นนี่เป็นพระองค์ใหญ่ อยู่ภายในถ้ำ ไอ้ตรงที่ผมยืนถ่ายอยู่เนี่ย ข้างบนเนี่ย จะเป็น ปล่องที่มีแสงลงมาจาก ดวงอาทิตย์ พอวนไปรอบๆด้านนู้นจะเป็นพระนอน นะครับ แต่อากาศข้างในนี่เย็นมาก เดี๋ยวให้ดูทางด้านบน นี่ ข้างบนเนี่ย จะเป็นปล่อง ที่มีแสงส่องลงมา จากข้างบน นี่แหละครับคือ วัดถ้ำเขาหลวง ของจังหวัดเพชรบุรี จากพระนอน ทางด้านเหนือพระนอนก็จะมี ประตูทางเข้า อีกห้องหนึ่งเป็น ถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง ซึ่งข้างบนก็จะมีปล่องเหมือนกัน นี่มีปล่องลงมา ที่แสงแดดส่งมาจาก ข้างเหนือถ้ำแต่ภายในถ้ำนี้ก็ เหมือนจะไม่มีอะไร ก็มีพระพุทธรูปแต่ก็อากาศเย็นแล้วก็มีกลิ่นของคล้ายๆขี้ค้างคาว มีเจดีย์อยู่เจดีย์หนึ่ง เจดีย์อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเดินต่อไปก็ เข้าไปด้านในเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านใน เข้าไปในถ้ำก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆมืดมองไม่เห็นอะไร พอเดินมา จนสุด ก็จะเป็นบันได ทางขึ้นไปแต่ชันมากเขาเอาเชือกกั้นไว้ น่าจะเป็นทางออกด้านบน แต่เขาเอาเชือกกั้นไว้คือห้ามออกทางนี้ คงต้องเดินออกทางอีกด้านที่เราเข้ามา ตรงสุดท้ายก็จะเป็น พ่อปู่ฤาษีเนาะ มีไม้เท้าพ่อปู่เยอะแยะเลยสำหรับคนที่เดินแล้วไม่ไหวเอาไว้ค้ำยันได้ งั้นเดี๋ยวก็เดินออกไป ตรงนี้ก็เป็น ทางกลับทางเดิม เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปไม่มีอะไรแล้วครับหมดแล้วถ้ำก็มีประมาณ2ห้องโถงใหญ่ๆห้องโถงใหญ่แล้วก็ไปอีกห้องโถงหนึ่งแล้วก็เดินไปที่ไปทะลุข้างหลังที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนปากถ้ำ คือปากมันเป็นปล่องลงมานะ มันไม่ใช่ปากถ้ำหรอกเป็นปล่องอยู่ข้างบนแล้วเขาก็ทำบันไดลงมาเนี่ยบันไดตรงที่เราเห็นขาวๆนั่นนะ โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนแล้วไปดูบรรยากาศข้างบนก็มีข้างนี้แหละ เรา เดินขึ้นพ้นปล่องถ้ำขึ้นมาแล้ว นี่คือปากทางที่จะเข้าไปในถ้ำ ก็เป็นอันว่า มีแค่นี้ สำหรับ ถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรีชื่อคล้ายๆกับ นครนะก็มีนะเขาหลวง นี่คือจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถ้ำเขาหลวงโอเค สำหรับที่เที่ยวที่นี้ก็คงมีแค่นี้ ไว้เจอกัน ที่ใหม่ครั้งหน้าโอเคครับ